สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้ผ้ากันเปื้อนอีกแล้วนะคะทุกคน
พี่แก ครับ
อันนี้รุ่นใหม่ อันนี้รุ่นใหม่แบบใหม่
ครับรุ่นใหม่แบบใหม่
อันนี้เป็นแบบผ้าฝ้ายนะของพ่อนั้นจะเป็นสี
สีเทาเทาดำ
เทา นะคะอันนี้แก้วจะเป็นสีน้ำตาล <laughs> อันนี้แบบเขาส่งมาแบบคู่เลยนะคะ
อ๋อนี่เป็นแบบสวม
เป็นแบบคู่
แบบสวม แบบสวมนะ แบบสวมก็
เอาเลยทีนี้พร้อมเข้าครัวทั้งคู่เลย ได้ไหมคะ ได้ไหม อ๋อ อันนี้แบบมัดหลัง
มีกระเป๋าเหมือนเดิม ไว้สำหรับใส่อ้าวนั่นใครเนี่ย
ไหน
ครับ
นี่นะคะ
วันนี้
สองชิ้น
จะเมนูนะครับก็มะเขือ เนาะจะผัดมะเขือยาวนะครับ
ผัดมะเขือ
คือตำหลักนี่เราจะไม่อันนี้เราไปเอาไปต้มก่อนนะ เพราะว่าใส่น้ำเดือดๆต้มแล้วก็พอสุกเนาะ
ค่ะ
แต่อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเราซอยบางๆแล้วก็ลงไปทอดน้ำมันอันนั้นก็จะดีนะฮะแต่เราก็ทำเป็นอีกสูตรหนึ่งครับสูตรนี้นะครับเพราะว่า มันจะง่ายครับ
เข้ากล้องหน่อย
ครับผม นะครับเริ่มสตาร์ทแล้วนะ
เริ่มสตาร์ท
ครับ
ค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะ ก็จะมีหมูมีไก่
คือ
มีหมู
น้ำหนักเราจะ
ใส่หมู
ทอดกระเทียมก่อนทีนี้เนี่ย สำคัญนะกระเทียมถ้าเราทอดแล้ว พอนั่นนะครับเราทอดหมูก่อนก็ได้ฮะ เพราะว่ากระเทียมนี่จะทำให้มัน
วันนี้ตั้งกล้องนะคะ ไม่ได้แบบว่าแพนกล้องอย่างนี้
ครับครับ
ดูสูตรไว้ <laughs> ดูไว้ ส่วนคนทำก็คนเดิม
จริงๆเขาใช้หมูสับนะ หมูบดแต่เราไม่เป็นไรเราซอยเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ
หมูสามชั้นก็ได้นะ
ถ้าสามชั้นก็ยิ่งดีนะเพราะว่าพอดีว่าไม่มีแล้วก็มีแค่นี้เนาะ
มีอันไหนก็ใส่อันนั้น
เราใช้แบบนี้ ครับ
ใส่กัน กระเทียม
เอากระเทียมใส่ก่อนนะ ใส่กระเทียม เพราะถ้าเราใส่กระเทียมก่อนนี่เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะ ตอนนี้เราก็คั่วกระเทียมให้มันหอมก่อนนะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ ไฟแรงมากนะ
มะเขือแล้วต้มก่อนแล้วเนาะ
ครับผม
ดีมากเลยใส่ ได้คู่ก็ดีนะ
ครับผม
อันนี้แบบผ้าฝ้าย
นี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะแล้วก็ ใส่แล้วครับ
โอ้ยโอ้ย ใส่ไม่เผ็ด มะเขือไฟแดง <laughs> ใส่พริกเลยไหมหรือว่ายัง
ดูก่อนนิดหนึ่ง
วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ
ครับผม
ส่วนผักนี่ขาดไม่ได้ก็ผักอันนี้เนาะ ไม่หอมมากเลย
ครับต้องใส่โหระพา
โอ้ โหระพา
แล้วก็อย่าลืมเอาเต้าเจี้ยวมาด้วย
โหระพาหรือกำก่อก็ได้
เอาไอ้ ครับ ตอนนี้เราก็ปรุงอย่างน้อยกันคือต้องมีเต้าเจี้ยวนะครับ
หอมเลยค่ะทุกคนค่ะหอมเลย น่ากินมาก
อย่าลืมน้ำตาลนะต้องใส่น้ำตาลหน่อย
เตรียมจานไว้รอ พริกใช่ไหม
พริก ครับพริก พริกถ้าหากว่าเราใส่ก่อนนี่ มันจะสุกแล้วก็มันจะช้ำเนาะเราใส่พอใกล้เนี่ยจะใช้ได้แล้วแล้วก็ ปรุงแล้วครับ
โหระพา ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะนะมันจะหอม <laughs> ใส่เยอะๆเยอะยิ่งหอม
เสร็จแล้วครับ โอ้หอมมากเลยเนาะ นี่ครับ หอมมากเลย เนาะ ได้แล้วครับ
ข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ฮะ
สุดยอด ต้องชิมก่อน <laughs> เป็นยังไง
พอดีฮะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะโอเค
ครับได้แล้ว พอดี
ไม่ขาดอะไรอีก พริกไทย
แล้วก็ต้องพริกไทย เราก็ใส่เลยก็ได้เนาะพริกไทย พริกไทยนี่อาจจะ ออกยากหน่อยเพราะว่าเป็นพริกไทยที่เราป่นเองเนาะ
ไทยเลยนะ
ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มา
เค็มนิดหวานหน่อย โอ้
หอมใบโหระพามากเลย
ครับ
ผัดมะเขือยาว ป๊าผัดทั้งหมดใช่ไหม หรือว่าไง
ยัง ครึ่งหนึ่ง ซื้อมา 10 บาท ผัดได้ 5 บาทครับ
ผัดได้สองครั้ง
ได้สองครั้ง งั้นถึงบอกว่าเรากินแบบ ทำไมอ่ะ มันก็ไม่แพงอ่ะเนาะ
กินแบบง่ายๆ
ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะ
หอมมากเลย หอมจริงๆ นะฮะ
มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ทานด้วยกันนะครับ